ตอนนี้เรากำลังไปสวนดอกไม้นะคะ Ilove flower นะคะ ก็น่าน้องที่เตะชุดน่ารักนะคะ
ไม่น่าจะหมด
ระหว่างเดินทางเราต้องขึ้น
ตี
รถไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถไปที่สวนนะคะ รถจะเป็นแบบนี้เลยมือจะสั่นๆหน่อยนะ โอ้ย ป้าจ๋า <laughs> ขับทั้งวันเลยใช่ไหมคะเนี่ย ทั้งวันเลย นี่กำลังนั่งรถไปที่สวนนะคะ ระวังหมวกปลิว
ก็จริงๆมา ไป
อันนู้นพี่ไอก็จะตามมา <laughs> ตามฉันมานะ <laughs> น่ารักอะ
รถเอียงไหมคะ
คือ รถเอียงอะรถเอียงข้างนึงอะ <laughs> พี่ไอ น้องสาราเราไปคดีนะคะ ไปที่สวน อันนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วที่สวนนะคะ
แต่มันเดินถึงกัน
ดอกไม้จะสวยขนาดไหนนะคะ โอ้ยนี่เขาก็แต่งตัวกันมาแบบเป็นพล็อปๆเลยนะ ถึงแล้วนะคะ คนเยอะมาก เข้านะคะสวนดอกไม้ ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปกันนะคะ ใช่แล้ว พอเข้ามาเราก็จะอ่านป้ายนะคะ อ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ ในการเข้ามา แล้วเข้ามาถึงแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ในการนี่ดู สวนสีแดง เลิศมาก Ilove flower นะคะ นี่นะคะ ให้เห็น แต่ส่วนเรานะคะ เดี๋ยวรอเวลาอีกนิดนึงนะคะ ให้แดดลงนิดนึงเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ อยู่สถานที่ใกล้ๆแล้วนะคะ นี่ดอกไม้สวยมากนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ Ilove flower นะคะ ตอนนี้น้องแบงค์กำลังถ่ายนะคะ มีช่างกล้องจากที่นี่เลย ให้เกียรติน้องแบงค์มากนะคะ มาถ่าย เนี่ยสวย ถ้าแนะนำนะคะ ถ้ามานะคะก็เป็นธีมขาวนะคะ ใส่ถ่ายสีแดงแล้วแบบจะเลิศมาก หรือไม่ก็จะเป็นสีดำสนิทเลยนี่ ช่างกล้องทางทีมงาน คือสวยมาก สวยมากเลยค่ะ กำลังถ่าย นี่ค่ะ
อะไรคะ
ดูพี่ไอซ์อีกแล้วค่ะ พี่ไอซ์สีต้องไปถ่ายตรงดอกไม้สีม่วงนะ สีจะไม่กลืน นู่นค่ะ เดี๋ยวเราพาไปพระนางนะคะ
สอนเหยียบดอกไม้เปล่า
น่ารัก น่ารักมาก นี่นะคะ
เห็นคนมา
ไม่เป็นไร ข้างหลัง คือ ดอกไม้สีม่วงอะสวย เป็นดอกไม้สูง
ไม่ใช่ค่ะสีม่วงใช่ไหม
นี้นะคะเราก็ถ่ายรูปกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เตรียมตัวที่จะขึ้นเครื่องกลับแล้วค่ะ หลังจากชาร์จแบตนะคะ ชาร์จพลังงานนะคะ หรือพลังงานเราจะน้อยเหลือเกิน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้เบื่อมาก เบื่อคู่นี้มาก คู่จิ้นนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย